เรียกได้ว่าเป็นการตัดจบอย่างไว ปัญหาทุกดราม่าเคลียร์หมดสำหรับกรณีก่อนหน้านี้ที่หลายคนจับสังเกตขุยอัน เปลี่ยนหน้าไบโอใน TikTok เป็น Only You เป่าเป่าซึ่งแปลว่าคุณเท่านั้นที่รัก หลายคนจึงจับโยงไปถึงพี่คอนเทพ MVP อินโดที่ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นโอริอันอัน และก็มีบางส่วนโยงไปถึงแน็กชาลี ที่ได้ตั้งข้อสังเกตว่าขุยอันได้เขียน IG ของเธอไปด้วย และใน IG ขุยอันก็มีรูปคู่เธอกับแน็กชาลี หรืออีกมุมหนึ่งแฟนๆก็บอกว่าขุยอันหมายถึงแฟนคลับหรือเปล่า ที่ก็ไม่ปล่อยให้รอช้าค่ะ ประมาณตอน6โมงเย็นของวันนั้น ขุยอันก็เข้ามาเคลียร์ประเด็นโอลี่เป่าเป่าหมายถึงแฟนคลับทุกคน
พวกเรา FC ทุกคนคือเป่าเปาของขุยอันนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ เป่าเปาพี่เหมียวก็คือเป่าเปาของขุยอันเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนคือเป่าเปา
เราอยู่ด้วยกัน100 ปีใช่ปะ
ใครที่รักขุยอันคือเป่าเปาขุยอันหมดทุกคนเลยค่ะ
และในเวลาต่อมาขุยอันก็พิมพ์ direct message ไปหาแฟนๆ เรื่องอยากให้ช่วยบอกทุกคนเลิกจับคู่ฉันได้แล้ว ข้อความประมาณว่าฉันยังอยากโสดไปอีกนาน หวังว่าแฟนๆ จะไม่จับคู่ให้ฉันนะ ช่วยพูดแทนฉันหน่อย ถึงแม้ว่าฉันจะพูดไปหลายครั้งแล้ว แต่ก็มีหลายคนที่พยายามจับคู่ฉันอยู่ดี ผู้หญิงที่โสดมา7 ปี ไม่มีทางที่จะมีความรักได้ง่ายๆ แถมฉันยังมีหลักการและขอบเขตของตัวเองอย่างชัดเจนด้วย ที่ในไลฟ์สดของเธอในค่ำวันนั้น ขุยอันก็มีพูดว่าหลายคนก็ชอบมาแซะฉันว่าเดี๋ยวอีกหน่อย ฉันก็ย้ายไปอยู่อินโดนีเซียแล้วสินะ ฉันจะบอกตรงนี้ว่าฉันชอบประเทศไทยและจะอยู่ในไทยทำงานที่ไทย
And help people see to ทุกคน Ah, you look, wait a moment. คุยอัน just want to go to Indonesia แล้ว No, I want long time อยู่ไทย I tell ทุกคนแล้ว I want to live in Thailand long time in Thailand work. ฉันไม่ไปค่ะฉันไม่ไป another ค่ะ
ที่เวลาต่อมาขุยอันก็เปลี่ยนหน้าไบโอใน TikTok เป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลว่า ฉันหวังว่าทุกคนจะมีความสุขในทุกๆวัน และใน IG ของเธอก็เปลี่ยนเป็นผู้หญิงจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ขุยอันก็เคลียร์ทุกประเด็นนะคะ ตัดจบเรื่องจิ้นกับพี่คอนเทพ MVP อินโดคนนั้นอย่างไว ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแน็กชาลีเลย เพราะดราม่านี้มันเริ่มมาจากไบโอของขุยอันที่เป็นแฟนจับโยงไปถึงชื่อเทพ MVP อินโด อย่าลืมนะคะว่าชาลีและขุยอันเขาก็เป็นมิตรภาพดีๆให้กัน จะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน แล้วมันยังไงคะ เพราะฉะนั้นแฟนๆเลิกตีกันได้แล้วค่ะ
ไม่มี fighting แล้วใช่ไหมตอนนี้ ไม่ fighting แล้วตัวนี้ใช่ไหม No fighting ละขุยอันคิดว่าขุยอันพูดทุกคนก็รู้จักแล้วใช่ปะ